สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาทำการ ทำพิธีนะครับผมเป็นการยกเสาเอกเสาโทนะครับ ของบ้านลูกค้าที่อยู่ที่ภูเรือนะครับ พิธีก็จะประมาณนี้ครับ ผู้รับเหมาก็จะเป็นพ่อพราหมณ์เองเลยนะครับตอนนี้
ฤกษ์ในวันนี้จะเป็น9โมง9นาทีนะครับ
ใช่ครับส่วนมากก็เราก็จะทำ9โมง9นาทีนะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆเนี่ย การทำพิธีก็จะมีการเตรียมข้าวของนะครับต่างๆเนี่ย เราก็จะมีการเตรียมพวกผลไม้พวก น้ำและพวกอาหารนะครับ เป็นการจัดเตรียมเราให้ดูพวกอาหารแล้วก็ การจัดเตรียมต่างๆนะครับ ของที่เลือกมานี่ก็คือเป็นของที่ ในการทำพิธีโดยเฉพาะนะครับอย่างเช่นพวกไก่พวกอาหารพวกเครื่องดื่มน้ำแดงน้ำเปล่านะครับ จะประมาณนี้ครับน้ำก็จะใช้ประมาณ9ขวดครับ
สงสัยมันต้องก่อที่
น้ำแดงน้ำอะไรเพื่อเป็นสิริมงคลต่อบ้านลูกค้านะครับ
จุดพลุเฉพาะแล้วเนี่ย ลม ลมดีจังเลย
วันนี้เรามี องค์ปู่พญานาคมาด้วยนะครับมาเป็นสักขีพยานในการ ขึ้นบ้านใหม่ มาให้โชคให้ลาภกับบ้านหลังนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็จะเริ่มพิธีกันแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามตอนทำพิธีอีกหนึ่งครั้งนะครับ อีกรอบ
อาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังสาธุสาธุลูกขอน้อมระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกพระองค์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาธุสาธุสาธุลูกทั้งหลายพร้อมด้วยเจ้าบ้านและญาติมิตรทุกท่านทุกคนขอน้อมระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณพระปัจเจกพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันพระสาวกพระโสดาบันพระสิทธาคามีพระโมคคัลลานะพระอานนท์พระโพธิสัตว์เจ้าพระอรหันตเจ้าพระเกจิอาจารย์เจ้าเทพพรหมเทวดาทุกชั้นฟ้ามาสมุทรรวมถึงพระสยามเทวาธิราชวีรบุรุษวีรสตรีพระมหากษัตริย์พระราชินีพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง เจ้ากรุงพาลี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าภูมิลำเนา เจ้าที่เทวดา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ปู่สังกสา ย่าสังกสี เจ้าที่เจ้าทางทุกท่านทุกตนทุกผู้ทุกนาม รวมไปถึงแม่พระธรณี พระแม่คงคาทุกท่านทุกพระองค์ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ สาธุ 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 อุกาสะ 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 ณ โอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวอัญเชิญท่านท้าวมหาพรหม ท่านท้าวเจ้าที่ ท่านท้าวกรุงพาลี แม่พระธรณีเจ้า เจ้าที่เจ้าทางอีกทั้งพยดาเจ้า เหล่าพยดาเจ้าทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระมหาฤาษีทั้ง 108 พระองค์ ผู้ทรงคุณทรงบุญญานุภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงท่านผู้ทรงอำนาจ ผู้ทรงญาณ ผู้ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการทุกท่านทุกพระองค์ อันข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งเจ้าบ้าน ได้เชื้อเชิญอาราธนามาชุมนุมประชุมกันอยู่ ณ สถานที่อันเป็นมงคลนี้ ในโอกาสบัดนี้ได้โปรดรับเครื่องสังเวยบูชาสัพพะเหล่านี้ให้เป็นที่สำราญแล้ว อนุโมทนาการแผ่บารมีคุ้มครองพิทักษ์รักษา และเกื้อหนุน ณ สถานที่แห่งนี้บ้านหลังนี้ตลอดไปชั่วกาลนานด้วยเทอญ สาธุ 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 อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุตตัง วรัง อาคัจฉันตุ ปริปุญชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติ อุเทวานัง เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ ปุตตะกาโม ละเพ ปุตตัง ธนะกาโม ละเพ ธนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยตัง สุตวา อิติปิโส ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อรหัง สุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขปันตา ภัทปุริโต เวสสะพุสสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ปะโตเมตัง ปรชีวินัง สุคโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุคโตจุติ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะ มหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สาธุ ขอจงประสาทพรเพลิดแผ้ววิเศษศรี แก่ลูกหลานผู้เพ่งภักดี ยัญยกิจบัตรพลีเจตจำนง ข้าแต่องค์พระพรหมปรเมศจงคุ้มประเทศขอบเขตขัน ให้ลูกหลานมีสุขทุกคืนวัน สิ่งโศกาอาสันอย่าได้มี ให้เรืองรุ่งฟุ้งเฟื่องกระเดืองเดชหมู่ศัตรูอาเพศมลายสิ้น คุ้มบ้าน คุ้มเรือน คุ้มชีวิน คุ้มทรัพย์ คุ้มสินสรินคาร คิดทำการงานใดให้ก้าวหน้า คิดทำการค้าหนไหนให้เกื้อหนุน คิดทำกิจการงานใดให้ไพบูลย์ขอให้พระเกื้อกูลช่วยหนุนนำให้เรืองชื่อรือยศปรากฏเกียรติศัตรูเบียนเบียดมารายศูนย์ดังอาทิตย์อุทัยแสงยามอรุณให้อุ่นท่วนทั่วทุกตัวคน อีกทั้งทรัพย์ทั้งลาภอย่ารู้ขาดจะหมายมาดสิ่งใดใฝ่ประสงค์ ให้สมดังเจตนาอันจำนงจงมั่นคงทุกครา สถาวรเทินสาธุสาธุสาธุ นะโมเมมหาพรหมานังสักการะวันธนะสัมปนังสูปพยัญชนะสัมปนังสารีนังโภชนานังอุตตังวรังอาคัจฉันตุ ปริปุญชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติอุเทวนังไตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยังตถาคโต สิทธิเดโชชโยนิจัง สิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสถีพระวันตุเมสาธุสาธุสาธุ ขอจงบังเกิดสิ่งดีสิ่งเป็นมงคลแก่สถานที่แห่งนี้ จงปกปักรักษาลูกหลานทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวแก่เท่า100 ปีไม่เจ็บไม่จน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดทำการงานใดให้ก้าวหน้า คิดทำการค้าคนไหนให้เกื้อหนุน สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ปักธูปเลยครับพี่ ครับปักธูป ตามอาหารครับ ตามอาหารแล้วก็ใส่ในน้ำด้วยครับ
อันนี้ปักลงไปอย่างนี้เลยเหรอคะ
ที่ถัง แบบเลย
โชคดีโชคดี
ปักได้เลยนะครับปักตรงไหนก็ได้
ปักเลย
ปักเลยครับ
กินได้นะ
ปักไก่ปักผลไม้
ให้พอเป็นพิธีนะ
ปักข้าวปักกับข้าวปักของหวานได้หมดครับปักเลย ปักดินด้วยก็ได้นะครับ
เออใช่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 ปักเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
ครับใช่
เออ คนที่ปักเนี่ยจะได้ร่ำได้รวย
สาธุสาธุ
เออได้รวย อายุมั่นขวัญยืนสาธุสาธุ นี่
ใหญ่แล้วเนี่ย พี่จับด้วยกัน
ใช่มาด้วยได้ไหม
ได้ครับได้
เนาะ
อ่ะจับด้วยกันผมครับ
เลย
ตั้งโลก
สาธุสาธุสาธุสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนะรักขังวันทามิสัพพโสลูกขออย่าตามทั้งมนต์หญิงทรงบุญในเพชรสาในตัวสิ่งทุกสิ่งทุกย่านทุกทุกน้ำปู่ย่าตายายแต่เก่าแม่เก่าพ่อแม่ปัจจุบันผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ครูบาอาจารย์
พนมมือเลยพนมมือขึ้น พนมมือขึ้น เออ
ทุกท่านทุกองค์ผู้ทุกน้ำตรงสามแดนโลกธาตุขอได้รับผลบุญจากลูกหลานทั้งหมดทั้งมวลนี้ ให้ท่านรับยาขอให้ท่านได้มีความสุขสุขยาขอให้สุขยิ่งไป สาธุสาธุสาธุขอสติพ่อพระยาสมุราช พุทธสุขโลกธรรมสีพระเมตตานีเป็นในคุณค่าเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ไม่ได้ข้ามบริกายเด้อ เราสิบหมดแล้ว เฮ้ยสู้กันจบแล้ว ไม่ต้องห่วงอุ้ย ใช่มาที่ เอาเอง เออไม่ต้องกลัวนะ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
เดี๋ยว
กะอันนั้นใส่อันนั้น
เออไปละ
มัดก่อน
มาเลยมาเลยมาเลย อย่างนี้
ฝ่ายปล่อยก็ได้ครับฝ่ายปล่อยมัดก่อน เพราะผมจะเอานี่มัดเสานะครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวมัดก็ได้ครับ มัดสองเส้นนะเยอะอยู่ เจ้าของบ้านเอาเงินใส่ไส้ได้พี่เด้อ
เจ้าของบ้าน
เงินใส่ไส้ครับ ใส่ซาวใส่ร้อยแล้วแต่ครับแต่
ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย
อันนี้
มาเด้อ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 เจ้าของบ้านมาใส่ก่อน
ครับ ใส่ร้อยได้ล้าน
เออ อันนี้ลงเจ้าของบ้าน
ทางพ่อเจ้าของ
แถวที่สาม
ดีแล้วครับดีแล้ว
เอาตรงนี้ดีป่ะ
ดีเลยล่ะ
ทีละต้น
ว้าว
ตาขึ้นมาข้างบนอีก ขึ้นมาอีกครับ นี่แหละ
ตรงนี้ดีปะ
พอดี
ข้างบนอีกหน่อยนึงครับ มันจะได้สูงส่ง
ตรงนี้ดีปะ
ครับผม
ดี
เยี่ยม
เอามองนี่ละ
พูด อันใดร่ำมีรอยอันใดทางอีมีเอามุ้งนี้นะก่อนนะเด้อ
เดี๋ยวจะเอา
อีกเอาต่อดอกไม้มาโรยหน่อยเร็ว
น้ำมนต์มาสยันโตหน่อย
โอเคพ่อ
เนาะ
มาเลยครับมาเลย
ดอกไม้ด้วยดอกไม้ด้วย
เอามาจากทำบุญ
แต่ขั้นน้ำมนต์มาแต่ขั้น เอาน้ำมนต์มานำเลยครับ
ดอกไม้เขาต่อดอกไม้มาเลย เอาตาเลยไป
โรยเลยครับ
โรยเลยโรยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่งเด้อทุกคนเด้อ
อัน มีน้ำหดน้ำมนต์บ่ล่ะครับอันนี้
รอแป๊บนึง
มี
นี่
นี่ไงน้ำมนต์อ่ะเนี่ย
มี
น้ำมนต์มา
น้ำหดมีบ่
ฟังมาไปมา
เอาคือบ่เอา
มึงปีนไปนะ
นั่นมาบ่เอาไป
เลี้ยนอยู่
เอาไปไหม
เลี้ยนอยู่แล้ว
มันจะได้เนี่ย
เนี่ยเอาน้ำมันเนี่ยน้ำมัน เนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อันนี้อยู่ซุ้มกิจนะพวกบอล
ยกขึ้นเลย สองไปใส่โยนเอาเด้อ
เย้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เนี่ย ต้นนี้นะสุดยอดแล้วต้นเนี้ย
สุขโนสุมุขโต
หมดเลย
ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขิเนปณิตัง
บักมาทางนี้หน่อย ไว้ฝั่งนี้นะ
แอมไปมาถูกแล้ว
เอาละตาไว้ต้นนู้นปากหลักแน่นนะ
เอาให้ขูดมาเลยนะ
ดีบ่
ดี
ตรงนี้ดีบ่
ว้าว
ตรงนี้ดีบ่
บ่
ตรงนี้ดีบ่
บ่ เอาวันนี้มันดีกว่าได้บ่ได้เอาวันนี้ช่วยเป็นดีแล้วเนาะ
เอาอยู่ผมกินเย็นแล้วดีบ่
เอาวันนี้
เย็น อยู่ซุ่มกินเย็นพวกนั้นดีแมนแล้ว อันฟ้าอยู่
เอาลวดเลยลวดเลยลวดเลย ลวดเลย เอาลวดเลย
เจ้าบ้านมาแต่
น้ำมนต์อยู่ไหน
น้ำมนต์อยู่น้ำตะเกียบ
น้ำมันต์อยู่นี่ไอ้ล่ะส่งน้ำมันต์ไป
พ่อจะขามพ่อจะขาม
โอ้ตาย
โอ้
วางไว้วางไว้
เราได้ทำการเปลี่ยนเสาใหม่นะครับ เพราะว่าเสาเนี่ยเราห้ามเดินข้ามนะครับ เมื่อกี้มีการข้ามเสานะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นี่ครับเป็นเสาใหม่ ส่วนนี้เป็นเสาเดิมนะครับ ที่เราข้ามไปเมื่อกี้
ไม่อยู่ใส่ใหม่
เอามองอยู่ซุ่มกินเย็นด้วยครับเด้อ
สำคัญมากเลยนะครับ เสาเอกเสาโทห้ามเดินข้ามนะครับ
บ่เอา ปลูกมองนี่ได้แม่ควายแถมน้องนี่เอาบ่บ่เอา ปลูกมันนี่ได้ข้องเก้ากำนี่เอาบ่บ่เอา ปลูกมันนี่ได้ค้ำเก้าปุ่มนี่เอาบ่ ปลูกมันนี่ละเนาะมองอยู่ซุ่มเย็นๆนี่ละเนาะ
ดีแล้วมองอยู่ซุ้มเย็นนี่ละ
พ่อคนน้ำมนต์เด้อพ่อคนน้ำมนต์เด้อ
ไม่ขายนะไม่ขายวันนี้ไม่ขายให้ฟรีเลย วันนี้ไม่ขายนะ
เอา เอาใช่โย ใช่โย ใช่โย หมุนเสาหมุนเสาไปทาง
เยี่ยมเยี่ยม
นะออมหมุนไปทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกเลยครับหมุนเลยหมุนเลย
งามจบขาว สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวก็จะ
เอาสอด
โยนตรงกลางเลย
ถ้าปอก บ่ต้องเอาถุงแห้งบ่
ไอ้มาโปรยดอกไม้
ถ้าปอก
พี่โปรยดอกไม้
ถึงบ่
เอาดอกไม้โปรยไปเลยมาใกล้ๆอ้อยมานี่
เอาพวงมาลัยอยู่ตรงนั้นมาห้อย
อ้อยมาทางนี้เลยมาทางนี้
ทำให้คุณเด้อเนี่ย
มานี่มานี่
ผมอยู่ว่า
มาโยโย่มาเฮ้ยโฟกัสมาโอ้โหหมด
พันไม่นี่
ไว้หั่นละไว้หั่น
โรยเลยครับโรยทุกหลุมเลยเด้อดอกไม้
เอา
เราตอกดอกไม้เรา
ต้นนู้นก่อน
ห้อยไม้ยูคาเลยนะครับ
มาโยคาเลย
ต้นละอันเลย
นั่นละ ต้นลำโพงมาเลย
ไอ้พวงยาวมาห้อยนี่สองอันนะครับ เดินไปเลยระวังนะลูกนะ
ถ้ายาวระวังนะลูก
ไม้มงคลมา
จับเลยจับเลย เอาพวงเดียวลูกเอาพวงใหญ่เลยพวงเดียวเอาพวงใหญ่พวงเดียว นี่เสาเอกมาฮิมานี่มานี่
นี่ เอาติดกับไม้มงคลช่วยออสอ่ะ
มาทางนี้
อันนี้ ถ่ายตามก็แบบนี้นะให้มันสวยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวสาดกล้องไปตามมา
เอาให้ตรงๆเอาให้เพียงเพราะเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นคนซื่อสัตย์
อันนี้เดี๋ยวไปลงนู่น เอ๊ะ เอาลงในหลุมนั้นให้หน่อย อันนี้เดี๋ยวลงนี่อันนี้ด้วยพี่ เอาวางลงในหลุมเลยนะ
ใส่ข้างนี้พวงนึง
จับไปแล้ว
ใส่ข้างนี้ จับ ถึงไหมลูกถึงไหม
ครับ
ถึงไม่ถึงยังไงนักกีฬาเนาะ
ใส่เลยครับ ใส่สองพวงเลย
เปลี่ยนเลย
ข้างละพวง
เอาดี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 
ระวังระวัง
อันนี้ห้องโฟกัสว่าห้องไง
สวยงามครับเยี่ยม
เออ
ไม้ไผ่ด้วยไม้ไผ่เลย
ลองตามมุมเลย
ไม้ไผ่สีสุกนี่จะอยู่ทิศเหนือ ทิศเหนือทิศอุดรทิศนี้ขวามือตรงกลางวางไว้เฉยก็ได้นะ
ตรงกลาง
ชันๆไว้ ไม้ทรงบาดาลพี่ ไม้ทรงบาดาล
คนไปทางนั้น
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือไหลมาพี่ไหลมาขวา นี่พี่ ไม้คลันเกลา ไม้พยุงทิศใต้ทักษิณ ไม้ทองหลางตะวันออกเฉียงเหนือหรดี ไม้เหล่านี้เป็นไม้มงคลไม้ชัยพฤกษ์ ทิศปัจจิมตะวันตก ไม้ราชพฤกษ์ ตะวันตกเฉียงเหนือพายัพ ไม้ขนุนอยู่ตรงกลาง
อ้าวขนุนอยู่ตรงกลาง
ทั้งหมดเป็นสิ่งที่ดีต่อบ้านหลังนี้แล้วก็เอาอิฐ เงินทองนาคลงด้วยครับ
เอาเงินทอง
ยื่นให้กันเลยพี่นั่นแหละครับ เอาว่างไปเท่านั้นแหละว่างไปเท่าตะแกรงเขาแหละ
ช่างพิจารณาเด้อ
เอาทีละอันก็ได้ วางลงเลย ว่างคนละทางก็ได้ว่างคนละแก่ บ่ล่วงเกินพ่อเม็ดลูกเฮ็ดน้ำหีดข้องเขา ลูกขอยกเอาขันหาขอขมาคุณแม่ ผู้ดูแลที่หมองนี้ลูกขอส่วนพักเศร้า ขอให้แม่ธรณีเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ค้ำดินให้ลูกได้อาศัยอยู่ซุ่มเย็น ลูกจำเป็นสิก่อสร้างเฮือนซ่านบ้านที่อยู่ ขอคุณแม่ยับย้ายให้ไปนั่งเน่าอยู่ห่างกัน ลูกขอขมาขันหาคุณแม่ บูชาแม่ผู้มีคุณโปรดการุณรับขัน ลูกขอกราบว่อนไหวในถอนแม่เอ้ย สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวพี่เอาใส่ถ้วยนะครับ นี่แหละ
ไปฟังดิ
พี่เอาใส่ถ้วยแล้วก็ไปวางไว้ตรงที่คนไม่เหยียบย่ำนะครับ
ฟังนี้ปั๊บฟัง
ครับหาลานปูนเลยได้เข้า
ครับ หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วนะครับ แต่ละบ้านนะครับก็จะมีการจุดธูปเพื่อขอเลขนะครับ อย่างที่เห็นเลยครับเลข แล้วแต่ใครจะตีเอาครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับผม ใครโชคดีใครยังไงก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับถ้างั้น <laughs> แต่ละบ้านก็เนี่ยพิธีมงคลนะครับ มันก็จะให้เลขแบบนี้แหละครับ แล้วแต่ใครจะตีเอาถ้าเผื่อถูกหรือว่ายังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ
บวชให้พ่อให้แม่
เอาไอ้
บวชเตี้ยสองกับบวชธรรมดาได้บวชที่สามบวชให้ในหลวง เป็นครับเป็นสิริมงคลเลยครับครับ
มาเลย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 
ใครได้กินใครได้ใช้ก็เป็นสิริมงคลครับ เพราะเราไหว้เทพเราไหว้เทพ
เอาเดี๋ยวปีกเอาผลไม้ไปแจกจ่ายผลไม้ไปให้คนไปแจก แจกเลยลูกแจกเลย
ยกไปเลยยก
ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพิธียกเสาเอกเสาโทนะครับ ที่หน้างานภูเรือนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับแบบนี้ง่ายดี